ก็ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาประกอบชุดบนเจ้ามีโอหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากันครับผม มีเสื้อสูบ ฝาสูบ ลูกแหวนครบเลยครับ ใส่กันครบเลยครับ แคมเคิมโซ่เราลิ้นอะไรเงี้ยฮะ ก็ชุดบนนะครับ เจ้ามีโอหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ ใส่ให้ครบเลยครับ อันดับแรกเราก็มานี่เลยครับ มาใส่แหวนกันก่อนครับ ใส่แหวนลูกสูบกันก่อนครับ อันดับแรกให้ใส่แหวนสปริงครับ มันจะเป็นแบบหน้าตาแบบนี้ครับผม แหวนสปริง ก็ใส่ด้านล่างสุดนี่เลยครับผม ก็ใส่ประมาณนี้ครับ ลักษณะนี้ครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปครับ ก็ให้ลองให้สปริงมันชนกันแบบนี้ครับ ครับ นี่นะครับ ต่อไปก็จะมีแหวนกวาดน้ำมันนะครับ อีกสองตัวครับผม ให้ใส่ล่างตัวหนึ่งบนตัวหนึ่ง ล่างหมายถึงว่าล่างเจ้าแหวนสปริงนี่นะครับ แล้วก็บนเจ้าแหวนสปริงนี่ครับ อยู่ในร่องเดียวกันนี่ครับ ก็แหวนสปริงเอ่อแหวนกวาดน้ำมันเนี่ยใส่ด้านไหนก็ได้ครับ เพราะว่ามันไม่มีอักษรอะไรครับ ก็ตัวนี้ตัวอันนี้ผมจะใส่ด้านล่างก่อนนะครับ ก็จะลักษณะนี้ครับ เข้าร่องกันก่อนเลยครับร่องด้านล่างครับผมนี่ครับ นี่ครับ รีดไปครับนี่ครับ แต่อย่าทางเยอะนะครับ แหวนเอาพอดีพอดีครับ เดี๋ยวมันหัก
จะมีการ
นี่ฮะ
งานศพของ
นี่ครับ โป๊ะเข่าหมดแล้วครับ
เขียน
อันนี้คือแหวนกวาดน้ำมันตัวล่างนะครับ อยู่ใต้แหวนสปริงอีกทีแล้วนะครับ
อยู่บ้านเลขที่แปด
เดี๋ยวไว้อย่างนี้อ่าเดี๋ยวต่อไปแหวนกวาดน้ำมันตัวบนนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ด้านไหนก็ได้ แต่ร่องอย่าให้ตรงกันนะครับ ตัวแรกผมใส่ไว้นี่นะครับเนี่ยฮะขวางไว้นะฮะ อีกตัวหนึ่งผมร่องจะห่างกันไว้อย่างนี้ครับ
วิทยาลัย
ทำเหมือนเดิมครับ ใส่เข้าไปในร่องเหมือนเดิมครับ นี่ครับ นี่ครับ รีดลงไปครับปั๊บ
การบำเพ็ญกุศลหนึ่ง
นี่ครับ
วัดเฉลิมพระเกียรติค่ะ
นะครับ จะดูจะเห็นได้ว่าร่องยังไม่ตรงกันนะครับ ร่องตัวล่างกับตัวบนเนี่ยตัวนี้ครับ นี่ร่องตัวบนนะครับ อันนี้ร่องตัวล่างเห็นไหมครับ อย่าให้ตรงกันแล้วกันครับกวาดน้ำมันเนี่ยประมาณนี้
เป็นคืนแรก
ครับ ต่อไปก็เป็นแหวนตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวสีดำครับ
คืนวัน
นี่ครับ แต่ตัวนี้ต้องเอาด้านนี่ครับ สัญลักษณ์นี่ครับ จะมีตัวสัญลักษณ์อยู่ครับ เขียนว่าตัว R กับตัว N เนี่ยครับ สีดำนะครับ ใส่ตรงนี้ครับ แต่ตัวเนี้ยร่องให้มาอยู่ด้านนี้ครับ
ช่วงเวลา
อ่า เดี๋ยวผมเปลี่ยนด้านก่อน อันนี้มันอยู่ด้านไอเสียอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาด้าน ด้านนี้มาไว้ด้าน ไอ ดี ครับ นี่ครับ หมุนมาครับ ไล่มาก่อน นี่มาไว้ ไอ ดี ครับผม แหวนกำลังอัดครับตัวสีดำนี่นะครับก็ให้ใส่ ไว้ฝั่งนี้ครับ ลองแหวนใส่ไว้ในไอ ฝั่งไอเสียครับผม อย่าให้ตรงกันแล้วกันครับ หมายถึงร่องแหวนนะครับอย่าให้ตรงกัน ครับทางนี้ครับ ปึ๊บ นี่ครับ เข้าแล้วครับผม ลองผมก็จะไว้ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับร่องแหวนอัดต่อไปแหวนตัวนี้เป็นแหวนตัวกำลังอัดตัวบนนะครับจะเป็นสีเงินเงินนะครับ มันจะเป็นสีเงินเงินครับเนี่ย นี่ครับมันจะเป็นเงินเงินนะครับ ก็มีสัญลักษณ์นะครับนี่ครับ อยากจะให้ดูมีสัญลักษณ์เหมือนกัน นี่ครับ มองเห็นกันไหมครับ นี่ครับตัว R ครับ ตัว R ไว้ขึ้นบนลูกสูบอย่างนี้เหมือนกันนะครับ
ที่คิดว่า
ผมก็จะใส่ร่องไว้นี่เลยครับใส่เลยครับ
นา
นี่ครับ นี่ฮะ แหวนตัวบนสุดก็ใส่แล้วครับแล้วก็ ร่องแหวนอย่าให้ตรงกันครับนี่ครับร่องแหวนอยู่หักห่างกันไว้อย่างนี้นะครับนี่ครับ คนละมุมแบบนี้ครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวมาใส่กิฟล็อก กันเอาไว้ข้างหนึ่งก่อนเลยนะฮะเนี่ยฮะ ก่อนที่จะไปใส่ที่ก้านนะครับ ใส่ข้างนี้กันก่อนครับ ใส่ข้างใดข้างหนึ่งก่อนครับ ก็เป็นถ้ากิฟล็อกเป็นตัว G อย่างนี้ก็ง่ายเลยครับให้เอา นี่ครับมันจะมีร่องอยู่ตรงนี้ครับ อย่างนี้ฮะให้ตรงนี้วางอย่างนี้ก่อนนะครับนี่ครับ วางเข้าในร่องนะครับในร่องของลูกสูบครับนี่ครับ นี่ครับ นี่นะฮะ แล้วเราก็หนีบตรงนี้เลยครับ หนีบตรงที่ขาจับไอ้ขากัน เนี่ยที่มียื่นๆมานะครับ ไว้กันสลักนะฮะ แล้วก็หมุนบิดครับให้เข้าไปอย่างนี้ครับ นี่ครับดังกิ๊กเข้าไปแล้ว นี่กิฟล็อกเข้าไปแล้วนะครับเราก็ลองเลื่อนดูครับ เลื่อนกิฟล็อกดูนะฮะ เนี่ยถ้าเลื่อนได้วิ่งได้นะฮะแสดงว่าอยู่ในร่องแล้วนะครับอ่ะ แล้วเราก็เอาด้านตรงนี้หมุนมาด้านนี้เลยครับนี่ให้มันอยู่ตรงกันข้ามกับ ร่องนี้นะครับนี่ครับไอตัว ล็อก อยู่ตรงข้ามกันไว้นี่ครับเข้า เข้าร่องเรียบร้อยครับนี่ครับ ครับการใส่กิ๊บล็อกครับผม ก็ไม่ยากครับง่ายๆครับ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งเราค่อยไปใส่ที่รถครับ ก็มาใส่ลูกสูบกันเลยครับผม ลูกสูบก็ดูนะครับ ไอ ดี ไอเสียมันจะไม่เท่ากัน อ่าอย่างตัวนี้ก็คือ I ไอ ดี ก็จะอันใหญ่ครับ ไอเสียก็จะเล็กกว่า ที่หลบวาล์วมาครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์อย่างเงี้ยครับบางลูกสูบเขาจะมีสัญลักษณ์มาให้ นี่คือจุดตรงนี้ก็คือไอเสียครับทิ่มลงข้างล่างรถครับ นี่ครับแล้วก็ ดี ไอ ดี ไว้ข้างบนใส่กันเลยครับผม ใส่แล้วก็ ดันสลักเข้าไปให้สุดฝั่งนู้นนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นเราใส่กิ๊บล็อกรอไปแล้วครับ นี่ครับ ก็ดันเข้าไปเลยครับผมนี่ครับ ครับตอนนี้สุดแล้วครับชนทางนู้นแล้วครับเราก็มาใส่กิ๊บล็อกฝั่งนี้ครับผม ใส่ง่ายๆเหมือน ที่เราผมใส่ให้ดู ฝั่งนู้นนะครับก็ระวังกิ๊บกระเด็นเข้านี่ เข้าแข้งเครื่องเอาผ้ามาบังไว้ก่อนครับ กิ๊บล็อกก็เข้าแล้วครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับผม บิดฝั่ง ให้อยู่ตรงข้ามกันครับ ครับเรียบร้อยครับผมกิ๊บล็อก พาออกครับผม หมุนลงไปหน่อยครับผม จะได้ไม่เกะกะครับเอาไว้อย่างนี้ครับ ครับต่อไปก็ ใส่ประเก็นตีนเสื้อครับ ก็ใส่ให้ถูกด้านแล้วครับดู หน้ามันให้ดีครับนี่ครับ ครับประเก็นตีนเสื้อครับผม ต่อไปก็จะมีบูท สองตัวนะครับอยู่ตรงนี้ ใส่บูทไปรอไว้เลยครับ ตอนใส่เสื้อสูบมันจะได้ง่ายๆครับนี่ครับบูท อันนี้เราก็มาใส่เสื้อสูบกันครับ ก็ให้ทาน้ำมันหน่อยนะครับ ลูบๆไว้ที่ เสื้อสูบแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ หยอด น้ำมันที่ แหวนด้วยนะครับ ที่ร่องแหวนนะครับ ก็หยอดน้ำมันที่ร่องแหวนกันนิดหน่อยครับผม ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเรามาใส่เสื้อสูบกันนะครับก็เสื้อสูบ อย่าลืมถอดน็อตตัวนี้ออกจากเสื้อสูบเก่าด้วยนะครับนี่ครับมันจะเป็นน็อตตรงตัวถ่ายน้ำครับตรงนี้ฮะนี่ครับ นี่ครับ มันก็จะมีแหวน แหวนทองเหลืองครับตัวนี้ นะครับมันเป็นช่องถ่ายน้ำ ออกแล้วครับ ก็มาใส่เสื้อใหม่ของเราครับหน้าตาน็อตก็จะเป็นแบบนี้ครับ ใส่น็อตเข้าไปครับ ก็จะลักษณะนี้ครับผม นะครับ ก็ใส่กันให้เรียบร้อยครับน็อต ไขให้แน่นด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวน้ำรั่วออกได้ตรงนี้ ก็มาใส่เสื้อสูบใหม่กันเลยครับผมไขน็อตให้แน่นเรียบร้อยครับผมน็อตรูน้ำระบายรูน้ำครับ นี่ครับ ใส่เสื้อสูบกันครับผม จัดปากแหวนให้เรียบร้อยนะครับ ให้เฉียงเป็นกากบาทออกไปที่เสาเสื้อนะครับ อันดับแรกเราก็บีบ ตัวบนก่อนนะครับ อันดับแรกให้ใส่แหวนตัวแรกให้ได้ก่อนนะครับใช้ปลายเล็บเราจิกจิกจิกให้มันเข้าไปกับเป๊ก มันจะมีร่องหลบอยู่ ก็ใส่แหวน ให้เข้าไปในเสื้อสูบหน่อยนึงก่อนนะครับ ให้ทั้งครบทั้งสี่ทั้งสามตัวเนี่ยฮะ แล้วเราเดี๋ยวเรามาโยกซ้ายโยกขวาที่เสื้อสูบกันครับให้มันเข้าไปแล้วเราก็เอา โซ่เราลิ้นเข้าร่องให้เรียบร้อยครับ ลักษณะนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราโยกซ้ายขวาอย่างนี้นะครับไปเบาๆอย่าไปดันเข้าไปเลยครับบางทีแหวนมันยังเข้าไม่ เข้าไม่ดีครับเราเน้นโยกซ้ายโยกขวาอย่างนี้ครับประมาณนี้ครับผมแล้วเราก็ช้อนใต้ลูกไว้ครับ ช้อนใต้ลูกสูบไว้ครับแบบประมาณอย่างนี้ครับเนี่ยมองเห็นไหมครับพอมือออกให้ ก็ให้ดันซ้ายขวาโยกซ้ายขวางี้ให้ให้เข้าตีนเสื้อเนี่ยสุดนะฮะแล้วเราก็หมุนที่ ที่แม่เหล็กจันไฟช่วยครับ นะครับมันก็จะเข้ามาประมาณนี้ครับขึ้นมาสุดฮะเราก็ตั้งไว้ที่สุดก่อน อันนี้ศูนย์ใต้บนแล้วนะครับ นะประมาณนี้ครับอันนี้ใส่เสื้อ โซ่ดูโซ่ให้ดีครับอย่าให้ตกร่องจากเฟือง ข้อเหวี่ยงให้มันอยู่ให้ดีครับ ประมาณนี้ครับนี่เสื้อสูบครับการใส่เสื้อสูบ ก็ใส่แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็เดี๋ยวให้มาร์กตรงกับนี่นะครับ นี่ฮะ ก็ขั้นตอนนี้เดี๋ยวมาประกอบฝาสูบกันเลยครับผม ก็อย่าให้ลืมใส่บูทนะครับบูทเสาเสื้อ มีสองตัวครับผม อีกตัวครับ ใส่น้ำไปก่อนเลยครับ นะครับ ให้เข้าให้สุดอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ ไม้รองโซ่ครับ นี่ฮะให้อยู่ลักษณะนี้ครับผม สอดเข้าไป ให้เข้าในร่องนู้นก่อนนะครับข้างในสุดก่อนช้อนโซ่ขึ้นไปก่อน นี่ครับ ดูลักษณะนี้ครับ โซ่ปล่อยไว้อย่างนี้ ก็มาใส่ประเก็นฝาสูบกันเลยครับผม ประเก็นก็อยู่ลักษณะนี้ครับ ทรงนี้ นี่ฮะ แนวเดียวกับไม้รองโซ่ครับผม ใส่ประเก็นฝาครับผม แล้วก็ จะอยู่ลักษณะนี้ครับผม ใส่ประเก็นฝาสูบเรียบร้อย ฝาสูบ นะฮะ ปาดมาแล้วนะครับปาดฝาสูบแก้อาการฝาโก่งมาแล้วนะครับ ก็วัดหน้าแล้วครับ ลงกลึงจัดให้แล้วครับผมปาดแบบบางๆมาให้ครับ ฝาสูบก็ใส่ทรงนี้เลยครับผม ก็ให้ใส่ฝาเอาไว้ที่เสาเสื้อนี้ก่อนนะครับ แล้วให้เอาลวดมาดึงโซ่เราลิ้นก่อนครับ มาเกี่ยวโซ่เราลิ้นครับผม เกี่ยวโซ่ไว้งี้ครับผม นะใช้ลวดเกี่ยวโซ่ไว้งี้ก่อนนะครับ ก็ดันฝาสูบเข้าไปเลยครับ โยกซ้ายโยกขวาครับขึ้นมาลง ครับวางไม้ลองโซ่ให้ดีครับ ประมาณนี้ครับเราก็ตัดไปนี่ก่อน ก่อนที่เราจะล็อกน็อตนะครับมันจะมี แผ่นบังแบบนี้นะครับ กระเดื่องวาล์วเราต้องใส่กระเดื่องวาล์วก่อนครับ ไอ ดี ก็จะเป็นเบอร์นี้นะครับห้าสิบสองครับผมนี่ครับ ก็ให้เอาน้ำมันใส่นำไปก่อนด้วยนะครับ ใส่น้ำมันนิดหน่อยครับผม ก็จะอยู่ลักษณะนี้ครับ บูทอย่างนี้นะครับ มองเห็นไหมใส่ ไอ ดี ก็จะอยู่อย่างนี้ครับ นี่ครับ ใส่กระเดื่องวาล์วกับแกนกระเดื่องวาล์วกันก่อนนะครับ ไอเสีย ก็จะเป็นเบอร์ห้าสิบเอ็ดแบบนี้ครับ ทาน้ำมันครับผม ไม่รู้เลยนะครับ กระเดื่องวาล์ว กระเดื่องวาล์วแกนกระเดื่องใส่เข้าไปครับ แต่ไอเสียบูทจะอยู่ด้านนี้นะครับด้านซ้ายนี่ครับ ยัดเข้าไปนี่ครับ เราจะเป็นลักษณะนี้ครับผม บูทสลับกันนะครับ ก็หลังจากใส่กระเดื่องเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ก็มาใส่แคมกันด้วยนะครับ แคมก็ให้เอาติ่ง ตรงนี้นะครับไว้ทางท้ายรถ นี่ไปหน้ารถนะครับ ก็หยอดน้ำมันกันด้วยนะครับ ก็ดูตรงนี้ครับจะมีรูนะฮะที่ไม่มีองศาแคมนะครับให้ไปหน้ารถครับขึ้นข้างบนองศาแคมลงข้างล่าง ก็เนี่ยครับ ขนาดนี้ครับผม หยอดน้ำมันกันหน่อยครับผม ก็ให้กดแคมแบบนี้นะครับให้มันหลบ ครับ ใส่แคมเข้าไปเลย นะครับแค่นี้เข้าแล้วครับ นี่นะครับ ใส่แคมก่อนนะครับ เพื่อเราจะใส่ แผ่นปิดครับ มันก็จะปิดทั้งแคมทั้งกระเดื่องวาล์วนี่ครับ ทั้งแกนกระเดื่องวาล์วกับแคมนี่ด้วยครับ ก็จะปิดลักษณะนี้ครับ นี่ครับ นู่นครับ นี่ฮะแผ่นเหล็กก็จะมาปิดที่ แกนกระเดื่องวาล์วกับ ลูกปืนแคม ประมาณนี้ครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาไขน็อตกันได้เลยครับ ก็มาไขน็อตล็อกกันครับผม ก็หมุนเข้าไปให้สุดๆงี้กันก่อนครับ ไขแบบทะแยงนะครับนี่ครับทะแยงแบบนี้นะครับนี่ครับ เนี่ยมือหมุนให้สุดก่อนครับ แล้วก็สองตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ สองตัวข้างนี้ด้วยฮะ ไขไปพร้อมๆกันครับผม เอาตึงมือก่อนนะครับ ยังไม่ต้องแน่นมาก ก็ไขไปพร้อมๆกันครับผมชอบแบบนี้ ก็ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาใส่เฟืองโซ่เราลิ้นกันนะครับ ก่อนจะใส่เราก็ต้องมา หมุน มาร์กที่จานแม่เหล็กเนี่ยครับ นี่ครับให้สังเกตคำคำนี้ไว้นะฮะเนี่ยครับ ให้หมุนให้ตรงติ่งตรงนี้ครับ เป็นศูนย์ใต้บนของลูกสูบครับผม มองเห็นไหมฮะ ผมซูม นี่ครับ ให้มา ตรงนี้นะฮะให้ตรงตรงนี้นะครับเนี่ย ประมาณนี้ครับผม ปึ๊บ นี่ครับ ปึ๊บนี่ฮะให้ตรงประมาณอย่างนี้นะครับ อาจจะมีกึกกึกมั่งนะครับให้จับไว้แล้วกันครับประมาณคร่าวๆไว้อย่างนี้ก่อน นี่นะฮะ แล้วก็มาใส่ ขนโซ่เราลิ้นก็ได้เลยครับผม ขนโซ่เราลิ้นแล้วก็ให้เอา มันจะมีล็อกอยู่อย่างเงี้ยฮะเนี่ยครับเคี่ยวของมันใส่เข้าตรงนี้ mark mark ตรงแม่เหล็กตรงแล้วเราก็นี่ครับมันจะมีขีดอยู่ตรงนี้ครับ ให้ตรงกับตรงนี้ครับ อยู่อยู่ลักษณะนี้นะครับง่ายๆเพราะว่าเพราะว่า เดือยนี้มันต้องล็อกเข้ากับแคมครับ ครับเดี๋ยวมาใส่กันเลยครับผม นี่ครับ ดึงไว้คร่าวๆประมาณนี้ครับ ใส่ยากนะฮะ พื้นที่มันน้อย ก็ใส่ให้ได้ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ไล่โซ่ให้มันพอดีแล้วก็ ดูขีดตรงนี้ครับให้ตรงกับตรงนี้ครับแล้วก็ไปที่หน้ารถฮะ แล้วเราก็มาดู mark ตรงนี้ครับ นี่ครับให้ตรงกับติ่งตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป๊ะนะครับ นี่ฮะ ก็ใส่โซ่ราวลิ้นแล้วก็เดี๋ยวมาล็อกน็อตครับ น็อตก็เป็น นี่ครับหัวเบอร์สิบสองแบบนี้ครับใส่เข้าไปเลยครับ มาไขกันเลยครับผม เดี๋ยวมายิงกันเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวมองไม่เห็นผ้าจับกดไว้ครับ ยิงครับ เรียบร้อยครับแน่น ก็เดี๋ยวมาใส่ตัวดันโซ่กันครับ โปรเกน ใส่เข้าไปอย่างนี้ก่อนเลยครับโปรเกน ก็ตัวดันโซ่ให้เรา สมมุติเราใส่เข้าไปนะมันจะไปยันไว้อย่างนี้นะครับ เราก็หมุนเข้าครับนะ ถ้าเกิดเราหมุนเข้านะครับเนี่ยตรงนี้มันจะมีที่หมุนอยู่ปากแบน ถ้าเราหมุนเข้าไอตัวดันมันก็จะยุบลงเห็นไหมครับ นะครับมันก็จะสั้นลง ครับแล้วเราก็มาใส่ครับ แต่ตอนนี้ตัวนี้มัน ต้องมาใส่ก่อน แล้วก็ใส่น็อตไว้เลยครับ ก็อย่าเพิ่งไขแน่นนะครับ ประมาณนี้ก่อนครับ ให้มันอยู่ของมันอยู่ครับ แล้วก็หมุนขึ้นครับ หมุนเข้าครับ พอดีตัวนี้มันล็อกไม่อยู่ครับ ไอตัวดันโซ่ครับ เราต้องคอยหมุนไว้ด้วยครับ แล้วเราก็ไข น็อตครับผม เข้าไปสัก step หนึ่งครับ ไขประมาณนี้ครับ ยังไม่ต้องสุดมากครับ นี่ครับ อันนี้ยังไม่สุดนะครับ ยังเหลืออยู่แค่นี้ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ปล่อยนี่ครับ อันนี้ครับ ตอนนี้โซ่มันก็ดันแล้วครับ นี่ครับ นี่โซ่มันดันแล้วนะครับ เราก็ไขล็อกน็อตเลยครับผม ตึงมือพอครับ เรียบร้อยครับผม ตัวดันโซ่ ตอนนี้ ตอนนี้โซ่ก็ตึงแล้วครับนะ ก็ขั้นตอนนี้เดี๋ยวมาตั้งวาล์วกันหน่อยครับผม ก็วาล์ว ไอ ดี ไอเสียของ Mio หนึ่งร้อยยี่สิบห้า standard เลยนะครับ ก็ระยะห่าง เอ่อ วาล์วก็ ไอ ดี จะ ศูนย์จุดศูนย์แปด ครับผม ไอเสียนี่ก็ ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งหก ครับ ครับผม ไอเสียนะฮะ ไอ ดี ศูนย์จุดศูนย์แปด ไอเสีย ศูนย์จุดหนึ่งหก ก็เดี๋ยวมาตั้งกันเลยครับ อันนี้ผมก็ใส่ feeler gauge ศูนย์จุดศูนย์แปด ไว้นะครับ เอ่อ จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะ เนี่ยฮะ ศูนย์จุดศูนย์แปด ครับผม มาตั้งกันเลยครับ ผมก็ใส่นั่นไปละ ตัวนี้มันเป็นเบอร์แปดครับ ของ Mio หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ฮะ ผมก็ใช้แบบนี้ครับ อ่า แล้วก็หนีบ ใช้ครีมตัวนี้ฮะ หนีบ หนีบตรง ตรงนี้ไว้ครับ ไม่ให้มันเคลื่อนแล้วเราก็ไขน็อตครับ นะครับ นี่ก็เนาะแน่นแล้วครับ ก็ให้มันหนืดๆแบบนี้นะครับ มันตึงมืออย่างเงี้ยครับเนี่ยครับ feeler gauge เลื่อนได้ครับในนี้เนี่ยครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปก็ไอเสียครับ ไอเสียก็ ศูนย์จุดหนึ่งหก ครับ standard เออแต่พอดี feeler gauge ผมมันมีเบอร์ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ครับ เนี่ยฮะ เก่าหน่อย ศูนย์จุดหนึ่งห้า ครับ แต่ก็เดี๋ยวจะตั้งเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า แต่ไม่ต้องแน่นมาก เอาแบบหลวมๆครับ ประมาณนี้ครับ ขายครับ เหมือนเดิมครับ เอาไว้ตรงนี้ครับ ผมก็หนีบเหมือนเดิม แล้วก็ล็อกเลยครับ นะครับ ก็อันนี้ไม่ต้องแน่นมากจับ ลื่นๆนิดๆเพราะว่ามันเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า ไม่ต้องหนืดมากครับอันนี้ก็พอดีพอดีครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ตั้งวาล์วเสร็จแล้วก็ลองหมุนดูครับ mark อันนี้ mark ต้องตรงอยู่อย่างนี้เหมือนเดิมด้วยนะครับการตั้งวาล์ว อ่า แม่เหล็กยันไฟตรงนี้ครับกับติ่งนี้แล้วก็ นี่ครับ แคม นี่ครับมาหน้ารถแบบนี้นะครับ มาตรงๆฮะเดี๋ยวเรามาลองหมุนกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวลอง test ดูครับ นี่ครับหมุนหน่อยครับ หมุนสักรอบสองรอบครับ หลังจากตั้งวาล์วแล้ว มาเนี่ยครับ หมุนแล้ว ก็มาลองเช็คดูครับก็โอเคครับเป๊ะครับ ไอเสียจะมีเสียงนิดๆครับ ประมาณนี้ครับ ก็ตั้งวาล์วเสร็จแล้วครับเดี๋ยว ก็เดี๋ยวมาใส่ฝาครอบ ฝาครอบวาล์วชุดนี้ครับนะครับฝาหน้าตาถ้าล้างสะอาดเรียบร้อยครับ ก็ถ้าโอลิง โอลิงอันเก่าครับมันแบนนะฮะเรามองอย่างนี้ครับ มองแล้วมันไม่เลย เลยพ้นออกมาจากฝาก็ให้เปลี่ยนนะครับ อันนี้มันแบนหมดแล้วครับ เดี๋ยวมันจะรั่วครับเปลี่ยนให้ลูกค้าไปเลยครับผม เราก็แกะออกเลยครับ นี่ครับ โอลิงเปลี่ยนเลยครับ แข็งแล้วก็แบนหมดแล้ว ใส่โอลิงใหม่เลยครับผม โอลิงใหม่ก็ใส่ให้ถูกต้องนะครับถูกด้านมันครับ ก็ถ้าโอลิงใหม่มันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ฮะเดี๋ยวลองกดให้สนิทนะครับ นี่ฮะพอเรามองด้วยนี่ฮะ นี่ฮะกดลงแล้วนะครับ มองแบบนี้ครับ นี่ครับถ้าใส่โอลิงใหม่ถ้าเรามองแนวนี้ครับนี่ครับมันจะล้นออกมา ล้น นี่ครับ โอลิงใหม่ก็จะมี ล้นออกมาแบบนี้ครับก็จะกันน้ำมันซึมได้ดีครับเพราะมันยังไม่แบนครับของใหม่ ก็ให้หยอดน้ำมันเข้าไปใน ชุดฝาด้วยนะครับ นะครับ ผมก็หยอดน้ำมันอย่างนี้นะครับ ให้มันฉ่ำๆไว้หน่อยครับเพราะกว่าน้ำมันจะขึ้นหัวครับช้าครับตอนสตาร์ทครั้งแรก ผมก็หยอดหยอดไว้ครับ วาล์วตามอะไรนี่ครับ อันนี้ผมก็หยอดครับมันจะเข้าไปเลี้ยงแคมครับผม ประมาณนี้ครับ ก็ประกบเลยครับผม ฝาปิด เฟืองโซ่เราลิ้นครับผม นี่ก็แบนหมดแล้วนะครับ นี่ครับ แกะครับ เปลี่ยนครับผม เดี๋ยวลิงใหม่ครับผม ก็จะหนาประมาณนี้ครับ